ต้องมาทำหน้าที่ เพราะว่า อย่างที่ท่านป้องกันจังหวัด นะครับ หรือทำงานได้เงินน้อยนั้นกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนเนี่ย นะครับ เป็นนักเรียนสิบเหล่าทหารราบรุ่นที่ ยี่สิบ ปี สามสิบ นะครับ หลายท่านก็อาจจะเคยได้ยินมาแล้วพททอย่างเดียวนะครับ แต่คาร์บินไม่ค่อยไม่ค่อยเกเรปืนคาร์บินไม่ค่อยเกเร นะครับ ไม่มีเหล็กฝาดนะครับ ไม่มีเหล็กฝาด
กับภารกิจด้านความมั่นคง และการรักษาความสงบเรียบร้อยที่มีเพิ่มขึ้นอย่างมาก
อยู่จังหวัด ต่างจังหวัดก็ดีอยู่อย่างครับ การเดินทาง โดนอะไรไหมครับ โดนตามเลยครับ
ยัน ยกอก อัพ
ไปเลยใครเสร็จแล้วไปที่ปืนปืนใครปืนมัน เร็ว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  มา เร็ว ไปเอาเสร็จแล้วไปนั่งที่เดิมครับ ยกขาไว้ยกขายกขาขึ้น
ของการกระทำ ในนามของอสในนามของ แต่รับประกันว่าพวกพี่ได้แน่ อย่างอื่นสิทธิตามมาเนี่ย มีอะไรถ้าผมต้องการความช่วยเหลือ ผมจะแจ้งบอมี่ไปไม่ว่าจะเป็นการ